สวัสดีพี่น้องพบกับสองสาวปีใหม่บ้านนาสายฮานะพี่น้องเนาะมื้อนี้สาวปีใหม่เดี๋ยวยังพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวยำข้าวปุ้นพี่น้อง ยำข้าวปุ้นเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ตอนเฮ็ดก็บ่ได้ให้เบิ่งนะพี่น้อง <laughs> มาเบิ่งตอนกินเลยพี่น้อง บ่มี <coughs> ก็เฮาก็เฮ็ดบ้านๆเฮาแหล้วเนาะพี่น้องใส่น้ำปลาแดกใส่น้ำปลาร้าเนาะพี่น้อง ใส่น้ำปลาร้าเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็ผักบุ้ง ที่แม่สาปีใหม่ปลูกพี่น้อง ผักบุ้งธรรมดาเฮานี่ล่ะพี่น้อง มาพี่น้องมากินข้าวเช้ากับสาวปีใหม่ ข้าวเช้า แล้วนี่ก็มี ข้าวปุ้นเนาะมีข้าวปุ้นแล้วก็มีน้ำปลาร้าแล้วก็ใส่บอกบุกพริกข้าวคั่วเนาะพี่น้องโอ้ ใส่บอกพริกผงเนาะพี่น้องแล้วก็ใส่ปลาอันใส่น้ำปลาใส่ผงชูรสใส่อิหยังสิมันเนี่ยมัน <laughs> อิหยังสิใส่มันแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ บอกก็คิดๆคัดๆเนาะพี่น้องเนาะ ก็เริ่มมันหนาวเนาะพี่น้องมันก็เว้า บ่ทองเนาะพี่น้อง <laughs> ก็สิฮ่าๆแน่เนาะพี่น้อง มาพี่น้องเฮาบ่ต้องเว้าหยังหลายพี่น้อง มาพี่น้องคำแรกพี่น้อง พี่น้องคำแรก พี่น้อง ขออนุญาตใส่มือพี่น้องมา อีสานบ้านเฮาบ่ต้องใส่ช้อนพี่น้อง ใส่มืออย่างเดียว พี่น้องมา อีสานบ้านเฮาบ่ต้องใส่ช้อนพี่น้อง ใส่มืออย่างเดียวพี่น้องโอ้ตก ก็ปานนี้พี่น้องกับหัวผักหอมพี่น้องหัวผักหอม มาพี่น้องใส่มือพี่น้อง ขออนุญาตใช้มือพี่น้อง ผมพอนะคือเก่าแล้วเว้ย น่าหาช้อนฮะ แซ่บน้องแซ่บ ดูหน้าคือเก่าพี่น้อง ดูผู้เดียวคือเก่า ดูผู้เดียวสายเดียวคือเก่า เดียวสายเดียวคือเก่า เอาพี่น้อง อ่ะ มาพี่น้องมา โอเคพี่น้องเอ้ย หน้าติดหนทางก็เลยแนม พี่น้อง คลิปนี้ก็เอาไว้สำหรับนะพี่น้องนะ คำสุดท้ายพี่น้องคำสุดท้าย เดี๋ยวคำใหญ่ มาพี่น้องคำสุดท้าย คำใหญ่ๆพี่น้องมา คลิปนี้ก็มีหยังหลายพี่น้อง นะ ภาษาปีใหม่บอกหยังผิดก็ ขอโทษขออภัยนะพี่น้องเนาะก็ ติดตามสาวปีใหม่ในพี่น้อง คลิปนี้ก็ไม่มีหยังหลายพี่น้อง ก็ สำเนียงพี่น้องสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย